สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูมินอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วย โลกสวยด้วยมือเราค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องโทษของสิ่งแวดล้อมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้ คุณครูมินก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลง ฉันรักธรรมชาติ มาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มพร้อมๆกันเลยค่ะ
ฉันรักธรรมชาติสวยสด แม่น้ำงามงดและน้ำตกสดใส เที่ยวทะเลช่างแสนสุขใจ ภูเขาสูงก็ให้ภาพจับใจ งามตา ฉันรักธรรมชาติสวยสด แม่น้ำงามงดและน้ำตกสดใส เที่ยวทะเลช่างแสนสุขใจ ภูเขาสูงก็ให้ภาพจับใจ งามตา
วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโทษของสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของคนเรา หากเราไม่ดูแลรักษา หรือทำลายสิ่งแวดล้อม ก็จะเกิดโทษต่างๆมากมายดังนี้ค่ะ ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ เป็นอากาศที่มีแก๊สบางชนิด ฝุ่นละออง และควันที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆ ซึ่งเกิดได้หลายสาเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นควันไฟ หรือฝุ่นละออง ที่ออกมาจากการเผาขยะ หรือเผาเศษใบไม้ต่างๆ ควันรถจากรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ และก๊าซพิษต่างๆ ที่ออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งมาจากชุมชนของเราด้วยนะคะ ซึ่งมลพิษทางอากาศจะส่งผลต่อร่างกายของเราคือทำให้เกิดการไอ จาม ระคายเคืองดวงตา วิงเวียนหรือปวดหัว และจะส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวคือทำให้เกิดโรคต่างๆได้ค่ะ มลพิษทางน้ำที่อาจเกิดจากน้ำทิ้งจากแหล่งชุมชน น้ำเสียที่ถูกปล่อยจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือเกิดจากน้ำยาปราบศัตรูพืชที่ตกค้างอยู่ในน้ำ ก็จะทำให้มีผลกระทบต่อวงจรชีวิตของสัตว์น้ำต่างๆอาจจะตายได้ในทันที เป็นแหล่งแพร่ระบาดของเชื้อโรคค่ะ เวลาเรานำน้ำมาใช้ ก็อาจจะได้รับเชื้อโรคทำให้เราไม่สบายและเจ็บป่วยได้ในที่สุดนั่นเองค่ะ มลพิษทางดิน หมายถึงดินที่เสื่อมสภาพไปจากเดิม หรือมีสารมลพิษเกินขีดจำกัดจนเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เกิดจากหลายสาเหตุคือการใช้ปุ๋ยในการเพิ่มผลิตของเกษตรกรในการปลูกพืช การใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืช หรือการปล่อยน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ และอีกทั้งการทิ้งขยะก็จะทำให้เกิดมลพิษทางดินเช่นกันค่ะ ซึ่งมีผลกระทบต่อสิ่งต่างๆ คือพืช จะเจริญเติบโตช้าลง รากดูดซึมอาหารจากดินกลายเป็นรากดูดซึมสารพิษเข้าไปแทนที่ ทำให้พืชนั้นเราอาจนำมารับประทาน และก็ได้รับสารพิษนั้นไปด้วยนะคะ อีกหนึ่งอย่างคือสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดิน ไม่สามารถใช้ดินในการสร้างอาหารได้ ไม่สามารถย่อยแบคทีเรียได้ จะส่งผลกระทบทำให้ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ค่ะ โทษของสิ่งแวดล้อมข้อต่อไปคือทำให้เกิดมลพิษทางเสียง หมายถึงสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังเกินกว่าที่มาตรฐานกำหนดนะคะ เสียงที่ก่อให้เกิดความรำคาญ หรือสภาวะแวดล้อมที่มีเสียงดัง เสียงรบกวนต่างๆที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องยาวนาน จนกลายเป็นภัยอันตรายได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เสียงฟ้าร้อง ลมพายุ เสียงที่เกิดจากสัตว์ เช่นสุนัขเห่าหอน เสียงร้องของสัตว์ต่างๆ หรือเป็นเสียงที่เกิดจากการกระทำของคนเรา เช่น เสียงเครื่องยนต์ในยานพาหนะที่เราขับ เสียงบีบแตรรถ หรือเสียงที่ใช้ในการก่อสร้าง เสียงเครื่องเจาะขุดถนน หรือแม้กระทั่งเสียงเครื่องขยายเสียงบนรถโฆษณา เสียงเพลงต่างๆที่เปิดดังเกินกว่ากำหนดค่ะ เสียงเหล่านี้จะทำให้เกิดความเครียดทั้งทางร่างกายและจิตใจ ทำให้เราตกใจ และอาจถึงขั้นเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้
วันนี้นะคะคุณครูมิ้นก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษ มาให้เด็กๆได้ท่องตามคุณครูกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ N A T U R E อ่านว่า nature แปลว่าธรรมชาติค่ะ ท่องตามคุณครูพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ N A T U R E อ่านว่า nature แปลว่าธรรมชาติค่ะ ใบงานในวันนี้นะคะ คุณครูมินนะคะ ให้เด็กๆ ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปต้นไม้ค่ะให้สวยงามทำเสร็จแล้วอย่าลืมให้คุณพ่อหรือคุณแม่ ถ่ายรูปภาพหรือถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูมิ้นขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย